ที่จะเป็นแนวทางนะแนวทางว่าโอ้ถ้าเราจะไปยื่นคณะรัฐศาสตร์บัณฑิตเนาะเหมือนพี่คนนี้นะคะ เราสามารถ ออกแบบหน้าตาเป็นยังไงกิจกรรมเด่นเขาจัดยังไงเป็นแนวทางเป็นแนวทางอันนี้ให้เวลาได้ศึกษานะคะตัวอย่างการออกแบบ พอร์ตซึ่งในชั่วโมงนี้ที่เราจะได้ออกแบบคือออกแบบในส่วนของหน้าปกกันก่อนนะคะหน้าปก ซึ่งครูก็ได้ จัดเตรียม ไว้นะคะอันนี้ตัวอย่างของรุ่นพี่เราเลยนะคะทั้ง3พอร์ตนี้3หน้าปก ไหนเรามาช่วยกันดูสิคะว่า องค์ประกอบที่จะอยู่ในหน้าปกของ portfolio นักเรียนเนี่ยจะมีอะไรบ้างคะ ลำดับแรกใช่เลยมีรูปภาพ และสังเกตดูซิว่าการแต่งกายของเขาต้องใส่ชุดอะไรคะ ชุดนักเรียนถูกต้องค่ะชุดนักเรียนเพราะมีบางคนก็ถามครูว่าครูคะครูใส่ชุดอื่นได้ไหม ก็อยากจะแนะนำตรงนี้แหละค่ะว่าควรจะเป็นชุดนักเรียนเพราะมันหนึ่งเป็นยูนิฟอร์มเครื่องแบบของเรียนเราสองมันสุภาพอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลือกภาพที่ดูดีที่สวยหน้าตาสดใสยิ้มหวานให้กรรมการเลยนะคะถัดจากภาพประจำตัวเจ้าของพอร์ตแล้วก็ต้องมีอะไรคะข้างล่างนี่ ชื่อนามสกุลแล้วก็อันที่สามคือ โรงเรียนที่เราเรียนปัจจุบันนี่แหละโรงเรียนชัยวานวิทยาใช่ไหมคะ ตรงนี้มาดูอันที่สองมีอะไรเพิ่มเติมมานอกจากชื่อ โรงเรียนแล้ว ใช่คนนี้เขาใส่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยนครพนม ก็มีโลโก้ด้วยนะคะ มีคนถามว่าใส่ได้ไหมคะครูตรามหาลัยที่เราจะไปยื่น ตอบก็คือใส่ได้นะคะใส่ได้เหมือนกันมันก็เป็นยังไงแรงจูงใจอย่างหนึ่งของเราอะอยากจะยื่นสาขานี้แล้วก็ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการนี้นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่นำมาให้เรียนดูนะคะก็ทั้ง3คนเนี้ยพี่เขาก็สามารถผ่านรอบพอร์ตได้นะคะผ่านรอบพอร์ตไม่ว่าจะเป็นคนแรกนะคะศิรดาเขาก็อยู่เข้าไปเรียนในสาขาวิชาภาษาจีนเห็นไหมทำเกี่ยวกับสัญลักษณ์จีนเลยนะคะที่มหาวิทยาลัย อุบลราชธานีส่วนคนที่สองคนที่สามสองคนนี้เขาติดใน คณะนี่แหละสาขา ปฐมวัยนะคะครุศาสตร์ม.นครพนมนะคะซึ่งทั้ง3คนหรือก็ทุกๆคนรุ่นพี่เรานะคะก็ได้ส่งไฟล์ของ portfolio มาให้ครูครูได้ช่วยอ่านตรวจสอบความถูกต้องต่างๆนะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่นำมาก็เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งแค่เสี้ยวหนึ่งนะคะเราสามารถที่จะดีไซน์หน้าปกของเราให้ดึงดูดกรรมการได้ อย่างสร้างสรรค์ต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดู เกี่ยวกับแฟ้มสะสมผลงานนะคะซึ่งเราก็ได้ทราบไปแล้วว่ามันเป็นเอกสารที่ใช้รวบรวมหลักฐานที่แสดงถึงความสามารถและก็ผลงานของนักเรียนนี้นะคะเพื่อที่จะนำไป ยื่นประกอบการพิจารณาการเข้า เรียนต่อในระดับอุดมศึกษานะคะหรือว่าเข้าไปทำงานในกรณีที่เรียนจบม.6 แล้วไม่ได้ศึกษาต่ออย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะดังนั้นเราก็ต้องมีความแบบว่าตั้งใจเป็นอย่างดีนะคะที่จะจัดทำแฟ้มผลงานของเราค่ะ ค่ะลำดับต่อไปเรามาดูกันซิว่าองค์ประกอบของข้อมูลที่จำเป็นในการออกแบบแฟ้มข้อมูลมีอะไรกันบ้างนะคะอย่างแรกเรียนทายซิคืออะไรนี่ ภาพนี้มาก่อนแน่นอนที่สุดอันที่หนึ่งก็คือหน้าปกนั่นเองนะคะหน้าปกซึ่งเราก็จะต้องออกแบบให้สะดุดตานะคะเห็นปุ๊บโอ้อยากหยิบมาอ่านปั๊บทันทีเลยนะคะรูปตัวเองเราก็ present ให้เต็มที่แต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยถูกระเบียบนะคะมีการระบุชื่อระบุ โรงเรียนเรียนที่ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะองค์ประกอบอันที่2ก็คือในส่วนของประวัติส่วนตัวนะตรงนี้ก็ต้องมีด้วยเราก็จะนำเสนอข้อมูลของตัวเองนะคะว่า มีประวัติ ส่วนตัวอะไรยังไงนะคะบิดามารดาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะอันที่3ก็คือประวัติทางด้านการศึกษาเนาะเราก็จะใส่เข้าไปเริ่มจาก บางคนใส่ตั้งแต่อนุบาลได้ไหมเริ่มมาจากอนุบาลประถมมัธยมต้นมัธยมปลายเนาะเราก็จะเรียงลำดับมา เรื่อยๆนะคะ ในส่วนของไอ้ ประวัติด้านการศึกษาตอนนี้ที่กล่าวเมื่อกี้ว่าเราต้องมีการใส่ แนบปพ.1เนาะหลักฐานทางการเรียนของเราค่ะว่ามีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ 3.5 3.8 แล้วก็ พร้อมที่จะนำเสนอตัวเองตรงนั้นนะคะ และอันที่4ได้แก่รางวัลและผลงานที่ได้รับอันนี้ทุกคนมีกันเยอะแยะมากมายเลยเนาะมีความสามารถที่โดดเด่นกันแต่ละด้านด้านดนตรีกีฬาความเป็นผู้นำวิทยาศาสตร์ต่างๆเราก็จะเอามาเขียนเรียงลำดับนะคะจาก ปีพศที่จากน้อยไปหามากอย่างนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปองค์ประกอบอันที่5ก็จะเกี่ยวกับรางวัลแล้วก็ผลงานที่ประทับใจนะคะ มีเกียรติบัตรมาเรียงลำดับเข้าไปกิจกรรมเด่นที่ทำในโรงเรียนมีผลงาน ต่างๆนะคะความสามารถพิเศษ แล้วก็จัดภาพให้มัน balance หมายความว่าในหนึ่งหน้าไม่ควรจัดเข้าไปเยอะๆเนาะถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่เด่น และที่สำคัญการบรรยายใต้ภาพก็ต้องบรรยายให้ถูกต้องชัดเจนนะว่าทำอะไรที่ไหนอย่างไรอย่างนี้นะคะ สรุปแล้วเรามาสรุปร่วมกันองค์ประกอบของข้อมูลที่จำเป็นในการออกแบบแฟ้มข้อมูลมีกี่อย่างคะ 8 อย่างใช่ไหมอันที่1หน้าปกอันที่2ประวัติส่วนตัวอันที่3ประวัติการศึกษา อันที่4เมื่อกี้ ผลงานที่โดดเด่นไหม5รางวัลผลงานประทับใจ6กิจกรรมที่ทำในโรงเรียน7ผลงานตัวอย่างและ8ความสามารถพิเศษต่างๆนี่คือสิ่งที่ต้องมีในแฟ้มของเรานะคะ ต่อไปเรามาดูซิว่าขั้นตอนในการจัดทำแฟ้มผลงานนะคะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ6ขั้นตอนเรามาเริ่มดูขั้นตอนแรกทำอะไร รวบรวมผลงานเนี่ย ครูก็เคยบอกเรียนตั้งแต่เนาะว่าม.4 เนี่ยเริ่มต้นเราต้องเก็บผลงานเราไว้นะอย่าให้หายบางคนครูคะเกียรติบัตรหนูหายอย่างเงี้ย ถ้าให้ดีเนาะเราได้มาปุ๊บเราถ่ายรูปหรือสแกนเก็บไว้แล้วเอาไปเก็บไว้ในเฟซเราก็ได้ไม่มีหายทางเรียนนะรวบรวมผลงานเอาไว้ ภาพถ่ายต่างๆกิจกรรมที่สำคัญอย่าให้พลาดเนาะไม่ใช่จะไปเซลฟี่อย่างเดียวโรงเรียนต้องถ่ายแบบสามารถเอามาใช้งานได้ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อไปลำดับที่2เอามาทำอะไรได้คะต่อไปจัดหมวดหมู่หมวดหมู่ก็อย่างเช่นถ้าเป็นด้านกีฬาก็จัดไว้กลุ่มนี้เป็นด้านวิชาการนะเป็นด้าน เรียกว่าจิตอาสาเรามีกันเยอะแยะเลยนะคะจัดหมวดหมู่เอาไว้ ขั้นที่3ก็เอามาทำอะไรต่อไป คัดเลือกผลงานมีเยอะแยะแล้วนี่ คัดเลือกเพื่อหาสิ่งที่เด่นๆเนาะบางคนมีเยอะมาก อยากจะยัดใส่เข้าไปทั้งหมดเลยไม่ต้องนะคะไม่ต้องใส่หมดจนเกินไปหรอกเอาที่แบบว่าคัดเลือกเด่นเด่นระดับไหนคะครูก็ ก็เริ่มจากเด่นระดับ โรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนแล้วก็ไปที่ระดับเขตพื้นที่ระดับภาคระดับชาติถ้ายิ่งถ้าใครมีนานาชาตินี่คะแนนเต็มร้อยก็ได้ร้อยเลยนะนานาชาตินะคะ ไม่แน่นะคะนี่เพื่อนเราถ้า ได้ไปเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยที่ตัวเองชอบใฝ่ฝันอาจจะได้ไปแสดงผลงานที่ต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะคะ ค่ะขั้นตอนที่4จัดลำดับความน่าสนใจของผลงานและก็ประเมินตนเองด้วยนะคะอันไหนน่าสนใจเอานี้ขึ้นก่อนตามลำดับไป นะขั้นตอนที่5ลำดับและร้อยเรียงเรื่องราวให้น่าสนใจค่ะและสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญเช่นกันต้องทำอะไรคะ ตรวจทานตรวจทานเรื่องของไวยากรณ์ถูกผิดนะพิมพ์ให้ถูกทางเรียนอักขระต่างๆอย่าให้ตก ครูอ่านนะอ่านทุกตัวเลยนะคะไม้กระลานอันหนึ่งไม้เอกอันหนึ่งครูก็ไม่ให้พลาดต้องมีนะคะภาษาวัยรุ่นใช้ได้ไหม ไม่ได้อย่างที่เราตอบคำถามในเกมคำของเมื่อกี้ไม่ให้ใช้ศัพท์วัยรุ่นนะต้องเป็นศัพท์ทางวิชาการนะคะ อย่างรุ่นพี่เราเนี่ยชอบใช้จังคำว่า ได้ไปบริจาคเลือด ครูก็จะให้คำแนะนำไม่นักเรียนเราต้องใช้คำว่าบริจาคโลหิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะภาษาทางราชการนะคะ ค่ะต่อไปอันนี้ก็เป็นการอธิบายไปตามลำดับเนาะ สรุปแล้วนะคะในการที่เราจะทำพอร์ตเนี่ย เราก็ต้องเอามาเรียบเรียงเรื่องราวแบ่งเป็นกรุ๊ปๆแบบนี้ตามที่เราเห็นเนาะ ถ้าเป็นกรุ๊ปแรกเขาเรียกว่าส่วนนำส่วนนำก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ มีปกมีสารบัญมีเกริ่นนำมีประวัติแล้วก็ ตามที่ครูแจ้งไปแล้วนะส่วนที่เราเรียกว่าคำนำไม่ได้จำเป็นแต่ที่จำเป็นยิ่งกว่าคือเหตุผลใช่ไหมเหตุผลที่อยากเข้าศึกษาต่อในสาขานี้เราจะใส่ก็อยู่ในกลุ่มของส่วนนำนะคะต่อไปกลุ่มผลงานหลัก มันก็จะมาแบ่งออกเป็นนี่แหละผลงานกลุ่มที่1ด้านวิชาการกลุ่มที่2ด้าน จิตอาสากลุ่มที่3ด้านความสามารถพิเศษกีฬาอะไรต่างๆนะคะหรืออาจจะมีส่วนที่3ส่วนเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยก็ได้นะคะนี่คือเป็นเกี่ยวกับการลำดับและก็ เรียบเรียงเรื่องราวนะคะ ตรวจทานต่างๆให้ถูกต้อง สุดท้ายนะคะก็จะเป็นหัวข้อในการขอไปข้อคิดเป็นข้อคิดในการสร้างแฟ้มผลงานนะคะที่สำคัญเลยหนึ่งต้องให้ตรงประเด็นกระชับชัดเจนแสดงสิ่งที่เราต้องการแสดงเข้าไปแล้วก็ ให้มันเรียกว่าตรงกับสิ่งที่ผู้อ่านเขาต้องการนะคะ ถ้าเราไปยื่นในสาขา ดนตรีแต่เราเอาผลงานด้าน อะไรคณิตศาสตร์ไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังไม่ตรงสักเท่าไหร่เนาะก็ต้องดูด้วยนะคะ ให้แสดงสิ่งที่ต้องการกับ ผู้อ่านเขาต้องการการเรียนความสามารถพิเศษลักษณะนิสัยแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจน่าจดจำนะคะ เราต้องคิดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยนะ ทั้งหมดที่ครูได้ ให้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าดูตัวอย่างแล้วก็ บรรยายมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นการมอบหมายให้เรียนทำกิจกรรมที่ 2.1 นะคะเรื่องการออกแบบแฟ้มสะสมผลงานเนาะ ครูแจ้งไว้แล้วว่าเราจะได้ออกแบบหน้าปกกันหน้าปกพอร์ตเนาะซึ่งหน้าปกก็ต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ มีชื่อนามสกุลโรงเรียนหรือคณะมหาวิทยาลัยที่อยากเข้าเหมือนตัวอย่างที่ให้ดู รูปหน้าปกก็ใส่ชุดสุภาพนะคะ และก็สำคัญเช็คหรือตรวจสอบความถูกต้องข้อความนะคะให้พิมพ์ถูกแบบ 100% เลยนะคะการพิมพ์ต้องถูก 100% ซึ่งคุณครูก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนนะคะมีรายการประเมินก็อยู่ด้วยกัน4รายการนะคะอย่างแรกเลยก็จะเป็นหนึ่งความถูกต้องของเนื้อหา นะคะ2ความคิดสร้างสรรค์นะ3การนำไปใช้ประโยชน์4องค์ประกอบครบถ้วนนะคะก็รายการละ3คะแนนรวมแล้วเป็นทั้งหมดกี่คะแนน ข้อละ3คะแนน4ข้อ12คะแนนใช่นะคะซึ่งก็จะมีเกณฑ์การให้คะแนนว่าถ้าคะแนนเรียนออกมารวมแล้ว10ถึง12คะแนนก็จะหมายถึงได้ดีเยี่ยมเลยนะคะต่อไปคะแนน7ถึง9ก็จะหมายถึงดีค่ะ คะแนน4ถึง6ก็หมายถึงพอใช้คะแนน1ถึง3คะแนนหมายถึงปรับปรุงนะคะแล้วก็เกณฑ์การผ่านคือร้อยละ70 8คะแนนขึ้นไปนะคะจาก12คะแนนผมก็ว่านักเรียนในห้องนี้สามารถที่จะทำพอร์ตเนี่ยผ่านเกณฑ์ระดับดีเยี่ยมได้ทุกคนใช่ไหมหวังเป็นอย่างนั้นดีให้ดีถึงดีเยี่ยมนะคะเพราะเรามีความสามารถกันอยู่แล้วเนาะ นี่คือภาระงานที่จะมอบหมายเรียนได้ทำใน เวลาที่เหลือตรงนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเรียนทำเสร็จเรียบร้อยจะให้เรียนส่งงานไว้ที่ Padlet นะคะที่ Padlet เป็นหน้าปกอย่างเดียวก่อนนะคะคาบนี้ มีใครสงสัยเรื่องภาระงานไหมคะ โอเคทำไมเราก็ทุกคนเข้าไปที่เว็บอะไรคะใช้ในการออกแบบหน้าปก Canva เราได้มีความรู้พื้นฐานในการออกแบบหน้าปกด้วยโปรแกรม Canva กันมาแล้วค่ะเข้าได้เลยนะคะ เมื่อเข้าไป เราก็ต้องไป search หา template ใช่ไหม ไปค้นหา ซึ่ง template ที่เราจะใช้หน้าคืออะไรเอ่ย portfolio search เลย search เลยบางคน search ไปรอนครูแล้วยอดเยี่ยมมากนะคะ ซึ่งถ้าเราไปเนี่ยโอ๊ยอันที่ชอบมันมี ติดโปรค่ะคุณครูคะ แสดงว่าเรายังใช้ไม่ได้เนาะเราต้องไปสมัครเสียตังค์ซะก่อนรายเดือนนะคะรายเดือนตอนนี้เราใช้ของฟรีกันก่อนนะคะเราใช้ของฟรี เห็น200กว่าบาทลูกสาวได้ขอตังค์ว่าไปจ่ายค่าโปรกันว่าเขาเรียนมหาลัย ก็จะดีไซน์เยอะแยะ นะคะแล้วก็ เลือกค่ะเลือกที่ต้องการมาเนาะ เยอะเลยท่านครูเอาวันนี้เนาะ ซึ่งหลักเกณฑ์ก็แจ้งไปแล้วนะคะให้ตรงสาขาวิชาที่เราจะไปยื่นนะคะจะไปยื่น ตอนนี้ให้เวลา10 นาทีเนาะทุกคนออกแบบหน้าปกพอร์ตตัวเองค่ะ ได้แล้วก็อัปโหลดภาพเข้าไปพิมพ์ชื่อตัวเองพิมพ์โรงเรียนเนาะ ไหนดูซิได้ยังคะเลือก template ที่ต้องการค่ะ ใจเย็น ลงมือทำเลยนะคะ มีปัญหาก็ซักถามได้ เพราะว่าได้ไปดูตัวอย่างเข้ามาแล้วใช่ไหมว่าชอบแบบนี้แหละ นะคะคุณครูก็จะ ลองทำไปกับนักเรียนดูนะคะ เอาภาพมาใส่เข้าไปแล้วเลือกภาพตัวเอง ได้อัปโหลดเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ชื่อด้วยใส่ชื่อด้วย พิมพ์ชื่อลงไป เราได้เตรียมข้อมูลไว้พร้อมแล้วเนาะเพราะครูได้แจ้งไว้ล่วงหน้าแล้วว่า เตรียมอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นภาพหน้าปกนะคะ เดี๋ยวนี้สบายเนาะ ออกแบบหน้าปกนะ มีตัวช่วยถ้าแต่ก่อนออกแบบเยอะยากกว่านี้นะคะ ให้เราทำงานนะตั้งใจทำงานด้วยค่ะ พิมพ์ชื่อได้ บางคนเนาะ อาจจะ อะไรอะเรียกภาพที่อาจจะเอามาใส่หน้าปกนะต้องรอแดดออกก็บอกต้องรอแดดออกช่วงนี้ฝนก็ตกนั่นแหละเข้าใจว่าต้องมีแสงในการถ่ายรูปโปรไฟล์สวยๆหล่อๆนะคะ ใช้อะไรล่ะใช้แอปมาช่วย <laughs> ให้หน้าขาวอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเราในภาพรวมเราแต่งกายสะอาดตกระเบียบนะภาพของเราก็ออกมาก็ดูดีนะคะหน้าตาเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใส กรรมการเห็นรูปแล้วก็ รู้สึกถูกตาอยากอ่านในเล่มจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ พิมพ์ชื่อก่อนนะ ตามด้วยชื่อโรงเรียน ใส่โรงเรียนเข้าไปข้างล่างนะคะ ถ้าอยากเพิ่มข้อความมากกว่าที่อยู่ในเทมเพลตก็ ไปคลิกที่เทคข้อความ นะคะเลือกเอากล่องข้อความมาใส่ หรือว่าสไตล์ของข้อความที่เขามีให้ก็ได้นะคะ เราก็ได้สไตล์มาแล้ว นะคะ ตั้งใจทำงานค่ะ
ครับหมดเวลาแล้ว
บอกเขาหน่อยว่าถ่ายคลิปบอกเขาหน่อย โอ้ท้องฟ้าสวยงาม สดใสนะคะ ได้รูปเลยยัง ได้แล้วอ่ะ ลากเข้าไปเลย คุณครูอะไร ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างเอาฝั่งนี้ค่ะทำงานก่อน มันถ่ายคลิปอยู่ มันเข้ากล้องได้เนี่ยเร็ว อ่ะ ยังไม่ปิดเปิดมาไอ้นั่นแหละทำงาน ได้ยังอัคเดช
ได้แล้วครับ
ว้าวขอดูหน่อยค่ะ โอ้หล่อจังเลย หล่อจังเลยใครไม่รู้ <laughs> อ่ะมาดูเวลาเนาะ ประมาณ 10 นาที เราเตรียมตัวมาดี ไหนใครได้ส่งงานใน Padlet เรียบร้อยยกมือ โอ้เยี่ยมจังเลย โอ้โห อ่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวตรวจให้เนาะเอามาโชว์เราจะให้มาโชว์ผลงานให้เพื่อนๆดู
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ผลงาน
ดูหน้าปกก่อน วันนี้ให้ทำหน้าปกไงคะ ค่ะ เอ้า เจอใครก่อนหน้าเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะคนแรก สุ่มสุ่มสุ่มแบบเจาะจง ไอ้สุ่มไปเจอนี่มาเลยขอเชิญสราวุธค่ะมา present ผลงานตัวเอง นะคะ แล้ว เพื่อนๆเป็นกรรมการรอให้คะแนนนะ
ครับก็ผมใช้ธีมเป็นสีโทนเย็นนะครับ ก็ใช้เป็นสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินหมายถึงสติปัญญาและความ